สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ครับกับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันนะครับ ครับเริ่มที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นตอนเวลาตี 1นะครับวันนี้เช่นว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับกำลังอ่อนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ครับ สำหรับลมมรสุมนะครับวันนี้เป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ประกอบกับช่วงนี้นะครับมีรองมรสุมหรือรองฝนนะครับผ่านภาคใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมวิมาวลีนะครับตอนเวลาตี 10:30นะครับก็เช่นว่าตรวจพบกลุ่มเมฆนะครับค่อนข้างหนาแน่นอยู่บริเวณอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็บริเวณทะเลอันดามันครับ สำหรับเรดาร์ชุมพรนะครับเวลาตี 10:30นะครับ วันนี้ก็ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับกำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่นะครับอยู่บริเวณจังหวัดประจวบ หน้าชายฝั่งจังหวัดประจวบนะครับจังหวัดชุมพรหน้าจังหวัด หน้าบริเวณชายฝั่งจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ระนองนะครับก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกนะครับหรือว่าเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะครับ ส่วนเรดาร์สทิงพระตอนเวลาตี 10:30เหมือนกันนะครับก็เช่นว่าตรวจพบกลุ่มฝนนะครับ เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอยู่บริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชหน้าจังหวัดชายฝั่งนครศรีธรรมราชนะครับอ่าวไทยแล้วก็ในทะเลอันดามันครับก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกครับหรือว่าเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งเหมือนกันครับ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวาน 32.7 องศาเซลเซียสอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ครับ 23.0 องศาเซลเซียสอำเภอพะแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาดูรายงานปริมาณฝนสถานีนะครับ24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7แรกว่าถึงที่7ว่าเช้าวันนี้นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็มีฝนปานกลางฝนหนักแล้วก็มีฝนหนักมากนะครับสูงสุดอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ครับ 98.8 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ก็เช่นว่านะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่ครับส่วนแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับเพชรบุรีร้อยละ20นะครับประจวบร้อยละ40ส่วนชุมพรร้อยละ60นะครับแต่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลายเป็นถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับฝนจะหนักสักนิดนะครับมากกว่า 60% ของพื้นที่ครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิ สูงสุดก็อยู่ในช่วง 28 ถึง 33 องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อควรระวังนะครับหรือว่าคำเตือนนะครับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับในช่วงนี้ ครับมาดูคลื่นลมนะครับก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ1เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นสูงประมาณ2เมตรครับชาวเรือชาวประมงครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ สำหรับคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้านะครับในช่วง 18 ถึง 24 นะครับพฤศจิกายน 2564 ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับ ร้อยละ 40 ถึง 60 นะครับตลอดช่วงครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับกาฝนจะมาครับกาอยู่ในช่วง 70 ถึง 80% นะครับตลอดช่วงครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน